ชุมชนบ้านปราสาท ตำบลปราสาท อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ เป็นชุมชนชาติพันธุ์เขมร ที่มีการดำรงรักษาไว้ในอัตลักษณ์ความเป็นวัฒนธรรมชนเผ่าอย่างเหนียวแน่น โดยเฉพาะวัฒนธรรมทางด้านการแต่งกาย การสืบทอดการปลูกบ่อนเลี้ยงไหมแบบโบราณ และลวดลายการทอผ้าที่ไม่เหมือนใคร อย่างผ้าไหมลายสมอ หรือภาษาเขมรเรียกว่า สอมปัวอนุลูสรมอ
ตำบลปราสาทเรามีผลิตภัณฑ์ดั้งเดิมเลยคือผ้าไหม แล้วก็จะมีลายดั้งเดิมคือลายสมอ ซึ่งเราหยิบยกมาเป็น งานหัตถกรรมที่ควรควรแก่การอนุรักษ์ลายไว้ นะครับ เป็นลายสมอดั้งเดิม และปัจจุบันก็จะมีการพัฒนาลาย จากลายสมอเป็นลายยืนพื้นอยู่จนตอนนี้ได้ประมาณสิบลาย ครับ แล้วก็จะมีลายใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของการย้อมสีธรรมชาติ อย่างที่น้องกำลังปฏิบัติธรรมอยู่ตรงนี้สาธิตให้เราดูนะครับ อย่างตัวอย่างผลิตภัณฑ์นะครับ เราก็จะมีมานำเสนอ นะครับ ทั้งลายใหม่ๆ แล้วก็ลายดั้งเดิมครับ ก็เป็นเครื่องอาภรณ์ที่มองแล้วก็สวยงามนะครับ มีความละเอียดครับ ซึ่งทุกอย่างนี้เป็นการทำด้วยมือของชุมชนเราทุกขั้นตอนครับ แม้แต่กระทั่งการเลี้ยงไหม นะครับ จนมาถึง ผืนผ้าซิ่นผ้าไหมชิ้นงามๆให้เราได้สัมผัส นะครับ ได้สวมใส่นะครับ ผมก็เป็นความภาคภูมิใจของชุมชนตำบลปราสาทครับผม
ผ้าไหมลายสมอเป็นลวดลายพื้นฐานดั้งเดิมของการทอผ้าไหมชาวบ้านปราสาทอำเภอขุขันธ์ โดยลักษณะของลวดลายจะเป็นตารางหมากรุกขนาดเล็กเรียงต่อกัน และแต่ละตารางมีความละเอียดของช่องมากเพราะตารางแต่ละช่องมีขนาดเล็กมากกว่าลายอื่นๆ ผู้ทอต้องมีความสามารถพิเศษในการจดจำและต้องมีสมาธิ เพราะต้องนับช่องตาราง หากมีการนับและคำนวณผิดพลาดช่องตารางก็จะมีขนาดไม่สม่ำเสมอและทำให้ลายผ้าผิดเพี้ยนไป ความพิเศษของลวดลายของผ้าไหมลายสมอจะใช้เส้นไหมน้อยเป็นวัตถุดิบในการทอเพราะมีเส้นเล็ก นอกจากนี้ยังได้เลือกใช้สีที่มีความโดดเด่นในเส้นไหมแต่ละเส้น คือสีดำ สีเหลืองทอง และสีเขียวเข้ม ซึ่งแต่ละสีที่ย้อมเส้นไหมแต่ละเส้นจะมีทิศทางในการกำหนดช่องไฟความงดงามของลวดลาย และจะให้ความรู้สึกที่บ่งบอกได้ถึงความสามารถของชาวบ้านผู้ถักทอผ้านั้นๆ ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือชุมชนบ้านปราสาทจะยังคงอนุรักษ์อุปกรณ์ในการเลี้ยงไหม กี่เครื่องสาวไหมที่ยังเป็นรูปแบบดั้งเดิมโบราณ และอุปกรณ์ต่างๆยังมีลวดลายให้สื่อถึงวัฒนธรรมชนเผ่าเขมร ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ตำบลปราสาทอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษได้เป็นอย่างดี